ดีเจบุ๊คโกะคว้าตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มงลงดีเจบุ๊คโกะธนัทพันธ์ บูรณาชีวาวิไลคว้านางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีต้นแบบนางสาวเชียงใหม่คือน้องซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกี นางสาวเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำถาม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับกฎหมายอนุญาตให้สามารถพกปืนได้ในที่สาธารณะ และหากประเทศไทยมีการอนุมัติกฎหมายนี้ให้พกปืนในที่สาธารณะ คุณคิดว่าจะส่งผลกระทบต่อด้านใดบ้าง และจะแก้ปัญหาอย่างไร โดยบุ๊คโกะตอบว่าไม่เห็นด้วยกับการพกปืนในที่สาธารณะ เพราะการที่พกปืนในที่สาธารณะ ตอนที่อนุญาตให้ตอนนั้นอาจจะมีสติครบ สามสิบสอง ครบสัมปชัญญะ แต่หลังจากนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขามีสติครบสัมปชัญญะ และควบคุมอารมณ์ได้ อาวุธปืนอาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรม น้องขอถามกลับไปว่า ถ้าประเทศไทยเราสงบสุข ทำไมเราต้องพกปืนในที่สาธารณะ สำหรับเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ เป็นเวทีที่เราผู้เข้าประกวดจะจำแลงกาย มาร่วมประกวดย้อนสีสันคืนสู่ยุคอดีต ที่นางสาวเชียงใหม่ เคยครองตำแหน่งและได้สร้างความประทับใจที่ผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมดจะแต่งกายชุดประกวดในยุคอดีตนั้น ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ห้าแล้ว โดยทางด้านบุ๊คโกะได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมหลังจบการประกวดระบุว่า บุ๊คโกะธนัทพันธ์ บูรณาชีวาวิไล นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกๆคนจ้า ขอนอนก่อนเจ้า นอนบ่หลับมาหลายวัน